วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี้ยไปทำบุญทำสังฆทานมานะคะ สังฆทานถ้าใครเคยไปทำแล้วก็จะรู้ว่าเราจะถวายของพระนะคะ งานนี้ที่เราถวายเนี่ยเราเน้นถวายของแห้งพวกธูปเทียนยาสีฟัน แปรงสีฟันสบู่ มีดโกนยา แล้วก็พวกอาหารกระป๋อง น้ำเปล่า นม กระดาษชำระ ของใดๆที่จำเป็นที่เรานึกได้ พระต้องใช้เณรต้องใช้ เราถวายสังฆทาน เราใช้อิงสมัยใหม่นะคะ ไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อที่ไหนก็ได้ คลิปนี้มีเวลาก็เลยใส่ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยไว้ในคลิปเดียวกันเลย เผื่อใครมีญาติเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ เป็นมีสามีเป็นชาวต่างชาติ อยากชวนเขามาร่วมทำบุญทำสังฆทานด้วย ดูคลิปนี้ได้นะคะ ไม่อยากให้ใครๆลืมรองเท้าแตะไฟฉาย ร่ม ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่สบงจีวรลงไปด้วย แนะนำให้นำเงินใส่ซองปัจจัยเล็กๆน้อยๆเนี่ย พระท่านได้นำไปใช้ ถวายสังฆทานเสร็จแล้วหลังจากถวาย อย่าลืมกรวดน้ำให้กับคนที่คุณจะอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยนะคะ ว่าคุณตั้งใจจะอุทิศส่วนกุศลให้ใคร วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ โชคดีสวัสดีค่ะ